สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเอเตอร์ดีวีซีของเนเธอร์แลนด์ MVV มาดริดเอาชนะด้านสโวไป 3-2 โดยทางด้าน MVV มาดริดนั้นได้ 3 ประตูครับจากทางด้านของโอฮาร์ด เดเปอร์นาทีที่ 27 ทางด้านของคัสตอนนาทีที่ 81 และนาทีที่ 95 จากทางด้านของเอลัส ส่วนทางด้านสโวได้ 2 ประตูครับจากทางด้านของฮาริส เมจานีนาทีที่ 13 และยูเนสทาฮานาทีที่ 15 จบเกมคู่นี้ครับ MVV มาดริดเอาชนะด้านสโวไป 3-2 คู่ถัดมาครับยอง PSV เสมอทางด้านยอง AZ อักมาไป 3-3 โดยทางด้านยอง PSV นั้นได้ 3 ประตูครับจากโมฮัมเหม็ดนาเซลนาทีที่ 8 กับนาทีที่ 77 ส่วนอีกลูกหนึ่งนั้นนะครับจากเจสันฟานดุยเวนนาทีที่ 59 ส่วนทางด้านของยองเอแซอักมานะครับได้ประตูนาทีที่ 51 จากซิโก้บูมาเตต นาทีที่ 53 จากมาคริสดาโด นาทีที่ 87 ครับเดเมดลีเวอร์สันจบเกมคู่นี้ครับยอง PSV ครับเสมอทางด้านยองเอแซอักมาไป 3-3 มาดูในส่วนของกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีเวโรนาพ่ายกับทางด้านฟิออเรนติน่าไป 0-3 โดยทางด้านฟิออเรนติน่านั้นได้ประตูนะครับ 3 ลูกรวดนะครับจากอันโตนิโอนิบากลาสนาทีที่ 12 อาตูเมนดองซากาบัตในนาทีที่ 38 และคริสเตียโนบิลากีนาทีที่ 89 จบเกมคู่นี้ครับเวโรนาพ่ายกับทางด้านฟิออเรนติน่าไป 0-3 คู่ถัดมาครับลาซิโอเอาชนะด้านซัมโดเรียไป 1-0 โดยซัมโดเรียนั้นได้ประตูชัยนาทีที่ 80 จากการทำประตูของหลุยส์แอเบโดจบเกมคู่นี้ครับลาซิโอเอาชนะด้านซัมโดเรียไป 1-0 มาดูในส่วนของลีกเดอร์ของฝรั่งเศส อาเมียงพ่ายกับทางด้านบอกโดไป 1-2 โดยทางด้านอาเมียงนั้นได้ประตูครับนาทีที่ 17 จากการทำประตูของปาบิดซีเซ่ส่วนทางด้านบอกโดครับได้ 2 ลูกรวดครับจากอาลียูบาจีนาทีที่ 79 และทางด้านของฟาซิโกนาทีที่ 91 จบเกมคู่นี้ครับอาเมียงพ่ายกับทางด้านบอกโดไป 1-2 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนบียาริอัลเอาชนะด้านเคทาเฟ่ไป 2-1 โดยบียาริอัลนั้นได้ 2 ประตูครับจากทางด้านของซามูเอล คูเซ่นาทีที่ 14 และนาทีที่ 52 จากการทำประตูของโคเซ่หลุยโมราเลสส่วนทางด้านของ เคตาเฟ่นะครับได้ประตูนะครับนาทีที่ 9 จากเอเนสอูนาร์จบเกมคู่นี้ครับบียาริอัลเอาชนะด้านเคตาเฟ่ไป 2-1 สรุปตารางคะแนนในส่วนของลาลิก้าของสเปน อันดับ 1 บาร์เซโลนา 23 นัด 59 แต้ม ตามด้วยอันดับ 2 เรอัลมาดริด 23 นัด 52 แต้ม อันดับที่ 3 เรอัลโซซิดัด 23 นัด 43 แต้ม อันดับที่ 4 แอตเลติโกมาดริด 23 นัด 42 แต้ม อันดับที่ 5 เรอัลเบติส 23 นัด 40 แต้ม อันดับที่ 6 ราโยวิกาโน่ 23 นัด 34 แต้ม อันดับที่ 7 โอซาซูน่าครับ 23 นัด 33 แต้ม อันดับที่ 8 แอตเลติกบิลเบา 23 นัด 32 แต้ม อันดับที่ 9 มาโยกา 23 นัด 31 แต้ม อันดับที่ 10 บิยาริอัล 22 นัด 31 แต้ม 11 คิโรนา 23 นัด 30 แต้ม 12 เอสบันยอน 23 นัด 27 แต้ม 13 เซลตาบิโก้ 23 นัด 27 แต้ม 14 เซบีย่า 23 นัด 25 แต้ม 15 อามาเรีย 23 นัด 25 แต้ม 16 คาดิส 23 นัด 25 แต้ม 17 เรียวบายาโดลิด 23 นัด 24 แต้ม 18 บาเลนเซีย 23 นัด 23 แต้ม 19 เคตาเฟ่ 22 นัด 22 แต้ม และอันดับที่ 20 เอลเช่ 23 นัด 9 แต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ สวอนซีเสมอกันทางด้านลอตเทอร์แฮมไป 1-1 โดยทางด้านสวอนซีนั้นได้ประตูนะครับจากทางด้านของโจเอล ปีลูนาทีที่ 42 ส่วนทางด้านลอตเทอร์แฮมครับได้ประตูครับจากการทำประตูของซีโดซี่ออสเบเน่นาทีที่ 52 จบเกมคู่นี้ครับสวอนซีเสมอลอตเทอร์แฮมไป 1-1 มาดูในส่วนเซกุนด้าลีกาของสเปน กานาดาเอาชนะด้านมาลาก้าไป 1-0 โดย 1 ประตูในนัดนี้เกิดขึ้นนาทีที่ 90 จากการทำประตูของเซคิโอลุย จบเกมคู่นี้ครับกานาดาเอาชนะด้านมาลาก้าไป 1-0 โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ